สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam และ Facebook ยามเช้าทุกคน ดูสภาพไม่ได้แต่งหน้าเลยใส่แต่ big eye โทรมมากๆ อุ้ยมีพุงด้วย เตอร์ก็เพิ่งตื่นแต่งตัวอาบน้ำเสร็จ แล้วก็ออกไปเซเว่นนี่ให้ดูกินเปล่า ไปซื้ออมยิ้มมาสามอัน อืม โทรมมาก เย็นนี้ว่า ก็จะอัดคลิปเต้นลงสักคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆดูกัน ก็ฝากติดตามด้วยนะ เย็นนี้แหละน่าจะประมาณ สามสี่ โมง เพราะตอนนี้ว่าจะนั่งเล่นคอม ออนเฟซก็ มีเพื่อนๆถามเฟซเตอร์มา ก็ add มาได้นะ เตอร์ T พิมพ์ใหญ่นะ แล้วก็ตัว E ตัว R พิมพ์เล็ก แล้วก็ขีด แล้วก็ Z A เตอร์ซ่า หรือว่าถ้าหาไม่เจอก็ให้เอาเมลเตอร์หา เพราะว่าส่วนมากจะหาทางเมลเจอกว่า T R underscore Z A A K A A at hotmail dot com ก็ add มาคุยกันได้นะ ไปแล้วนะ ไปกินลูกอมต่อ บ๊ายบาย